Go, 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 go.
ครับมื้อเช้าวันนี้นะครับวันที่2ที่อยู่โรงแรม มีซูชินะครับข้าวนะครับคาร์โบไฮเดรต ไข่ลวก ยำสาหร่ายผลไม้นะครับ ไข่ ดาว นะครับนี่แล้วก็มีพวกไส้กรอกแฮม แล้วก็สามชั้นนะครับเบคอน นะครับแล้วก็ซุปเต้าเจี้ยวนะนี่
ทีนี้ต้องถ่ายตอนกินครั้งใช่ไหม
เราเดี๋ยวไม่มีให้อะไรคนดูไง
แต่คอนเทนต์ อันนี้มีช้อนกลาง
สวัสดีครับก็วันนี้ ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วครับนอนเล่นเพลินๆแล้วก็ตัดต่อคลิปไปเรื่อย นะครับก็วันนี้กลับมาจากระยอง นะครับเพลียๆนะครับไม่เมื่อยแล้วก็เลย วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับน่าจะออกไม่ไหวด้วย นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมสักครู่นะครับผมจะไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานแต่เช้าเลยวันหยุด นะครับ พอดีมีงานประชาคมในพื้นที่นะครับก็เลยเดี๋ยวต้องไปลงประชาคมนิดนึงนะครับ โอเคครับบ๊ายบายเพื่อนๆ ไว้เจอกันนะครับวันพรุ่งนี้ไว้เจอกัน สวัสดีครับก็วันนี้นะครับกลับมาจากระยองแล้วนะครับแล้วก็เลยตอนเย็นหิวนะครับมีความหิวแต่ว่าวันนี้ก็กินไปหลายอย่างแล้ว นะครับ ก็เลยมาเปิดตู้เย็นนะครับสรุปแล้วกินนะกินเย็นนะครับวันนี้กินเย็นนะครับนี่มีไก่นะครับวันนี้นะครับที่เราไม่ได้อยู่ไหว้เพราะเราไปอบรมนะฮะ ไก่รวน นะครับข้าวกล้องนะครับข้าวกล้อง แล้วเดี๋ยวมีกระเทียมเดี๋ยวผมจะลองกินกับไก่รวนดู แต่ถ้าเกิดไก่รวนรสไม่จัดนะครับก็คงไม่ได้กินกระเทียมนะครับเพราะว่าอาจจะไม่เข้ากัน แล้วก็ ขนมเปี๊ยะนะครับชิ้นนี้ต้องบอกว่า840แคลอรี่เลยนะครับแต่ว่าวันตรุษจีนนะครับของพวกนี้ อยากกินนะครับก็เลยเดี๋ยวทานขนมเปี๊ยะด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามากิน ไก่รวนก่อน นะครับโอเคนะครับมาทานข้าวเย็นกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหขับรถมาจากระยองรถติดนะครับรถติดกว่าใกล้จะถึงบ้านรถติดนะครับรถเยอะเลยวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยดีกว่าครับโอเค